สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้นู๋บล สุวิมลสิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศการถ่ายหมอลำเพชรลำเพลินเดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาฝากค่ะ ไปกันเลย
เรียนฟังเลย
ฮอดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวรอคิวถ่ายนะคะ ตอนนี้ยังมีน้องคนถ่าย
หนึ่งสองสามสามก่อนนะอีกฝั่งหนึงได้ไหมครับ โอเคครับหนึ่งสองสามมองกล้องผมนะ มองกล้องผมก่อนนะขอเตรียมตัวนะครับหนึ่งสองสามมองฝั่งนี้ไป
เอาเลย
หนึ่งสองสามแต่หน้าเบาๆแล้วมองกล้องผมมา ขอจับกระโปรงข้างนึงได้ไหมครับ แค่แตะเฉยๆโอเคหนึ่งสองสาม อีกภาพหนึ่งนะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามพี่หันตรงมาก่อนได้ไหมภาพหนึ่งมันจะเห็นเป็นชุด หนึ่งสองสามสวยเลยอันนี้สวยเลย ขอเต็มตัวนะครับ พี่เงยหน้าขึ้นนิดนึง โอเคอันอกขึ้นเอาแบบนี้ได้ไหม คุยจับแบบนี้โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแต่หน้าใหม่อีกภาพหนึ่ง หนึ่งสอง
มาหาน้องเชอรี่ค่ะ น้องเชอรี่ น้องเชอรี่ยังไม่ถ่ายใช่ไหม
เพิ่งมาจากโรงเรียน
รอคิวอ๋อ น้องเพิ่งเลิกโรงเรียนจ้าพี่น้องนะคะ
หันหน้าตรงมา
ทาแต่งหน้านะคะ วันนี้ถ่ายกี่ชุดคะ
สองชุดค่ะ
วันนี้ถ่ายสองชุดนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ฝั่งนี้ โอเค
ตามาคือแมวหน่อย นะคะ ความน่ารักของน้องนะคะ
เอียงฝั่งนี้เลย
เราจะซูมนะคะ <laughs> ซูมจังใดก็สวยค่ะ
เท้าเซลหน่อย
โอเคค่ะ บ๊ายบายมาถึงแล้วนะคะ น้องเมย์กนกออนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยข้างหลังสวยมากเลย เอาสัมผัสน้องเมย์กับน้องเมย์ถ่ายไปจ้า ถ่ายหรือยังคะ
ประมาณสองชุดแล้วค่ะ
เอาก็สิถ่ายหลายก็มูแท้
อย่าว่าถ่ายหลายพระเอกเล็กหัน10สุด
แม่นบ่
สุดล่ำประมาณ7สุด
ใช่ไหม
สุดรองให้อีกสาม
ถ่ายแต่เศร้าบ่
ก็จะถ่ายตั้งแต่มื้อเช้าเท่าวันนี้
ถ่ายชุดล้ำไป
ฮะ
ยังไม่ถ่ายชุดล้ำใช่ไหม
ยังค่ะยังตั้งหมอนก่อนไปหาหมอน
คนบ่สวยถ่ายบ่โดนหรอกถ่ายบ่โดน
สวยโพดนี่คือ
หลักฐานมันฟ้องนี่ มาถึงน้องนุ่นแล้วนะคะ น้องนุ่นถ่ายหรือยังคะ
ยังค่ะ
รอคิวถ่ายจากชุดมาเนี่ย
ถ่ายสองชุดพ่อพี่บน
ใช่ไหม อันนี้ชุดแรกใช่ไหม
ใช่หนูง่วงนอนมากคือแบบหนูต้องมาซ้อมเต้นอีกตอน2 ทุ่มอ่ะเออ
แต่งแต่โดนแล้วบ่
ฮะ
แต่งแต่โดนแล้วบ่
แต่งบอแต่งวงใดวงหนึ่งนี่แหละแต่งเองที่แรกว่าจิถาสร้าง
โอเค ต่อคิว
สร้างคิวยาวๆก็เลยแต่งเอง
โอเคครับหนึ่งสองสาม
ฉันจะรู้แล้วว่าเธออยู่นี่ฉันบ่รู้ด้วยซ้ำ
น้องนุ่นนะคะ น้องนุ่นนะคะนี่คือ
เรียนอยู่มาแต่ง10
นะ
แต่งเองนะคะนี่แต่งเองค่ะ
สวยสวย
พอได้บ่
โอเคสวยเลยค่ะ
ตรงของทุกฝั่งหนึ่งสองสามหมุนกลับมานิดนึง
บิวนะคะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม มือเท้าสะเอวมือข้างนี้เท้าสะเอว มือข้างนี้จับหน้าหน่อย
ถุงหนังบ่ได้ใส่
เก็บบรรยากาศค่ะ
หนึ่งสองสาม มองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม
สว
ไม่ต้องโน้มไปข้างหน้า
ย
แอนข้างหลัง บ่ได้เห็นทีเลยคือแค่จับให้มันเซ็กซี่
เลิศมากเลยค่ะ
แล้วมองกล้องมา มองกล้องมองกล้องมองกล้องครับ
อันนี้คือเบื้องหลังนะคะแอนโอบยกตูด
แอนอกยกตูดแอนอกยกตูด แทงเขาน้ำแทงเขาน้ำขาบิดขาขานี้มาหาผม
เราจะน้องจะเป็นนักมวยแล้วนะ
โอเค หนึ่งสอง สองสาม เอาหนึ่งสองสาม มองฝั่งนู้นไป ยิ้มได้ยิ้มได้หนึ่งสองสาม ตรงนี้หน่อยครับ
เชื่อนะ
พนมขอพนมมือหน่อยครับไหว้ไหว้ขอไหว้สั้นๆใช่ยิ้มหน่อยนะครับยิ้มหน่อย หนึ่งสองสาม
ดีค่ะโอ๊ยพี่หนูบนมันหยือแล้วไม่เอาโอ๊ยมันหยือแล้วอ๋อ
อีกท่านหนึ่ง โอเค
กล้องฉันสวยมาก
หนึ่งสองสาม
สวยอยู่กล้องเขาสวยอยู่แต่
อีกท่านหนึ่งนะครับ
ถ่ายหรือยังเนี่ยถ่ายหรือยัง
ถ่ายแล้วหลายรูปแล้ว
อุ๊ยทำไมไม่ให้ถ่ายใกล้เหรอ
โอ๊ยมันหยือ แต่งตั้งแต่10 โมงจักโมงแล้วบุตอนนี้
ก่อน ก่อนมันเอียงให้นี่กันเลย
คือสิถ่ายหลายก็มูแม่นบ่
โอเค
ที่สุด
นี
หายแอนเอาไว้อยู่นี่
่อันนี้ค่ะพาชม
มีรูปเดียวพอ
โอเคครับยิ้ม
บรรยากาศค่ะ
หนึ่งสองสามทีนี้เท้าสะเอวเท้าสะเอว โอเคชิดกันอย่างนี้นึงได้ไหมโอ้บ่ได้มันจิบัง
ลูกกระยอแล้วไงสู
ขอยืมภาพนึงพี่
เดี๋ยวไม่อีก
หนึ่ง ชิดกันอย่างนี้นึง หนึ่ง ยิ้มมานะหนึ่ง ออกอย่างนี้ครับออกอย่างนี้โอเคหนึ่งสองสาม มองฝั่งนู้นไปทั้งคู่ทั้งหมดเลย
พามาดูนางเอกสาวค่ะ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
เอามาผิด
หนึ่งสองสามขอเต็มตัวนะค้างไว้ก่อน
นางไห นางไหค่ะ
ที่นี่พี่ไม่ต้องยืมพี่ไม่ต้องยืมอันนี้ลงมาเลย
โม เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง
หนึ่ง
มื้อนี้เป็นนางเอกสาวเด้อค่ะ
สองสามมองกล้องนะมองกล้องกัน
เป็นนางเอกค่ะ
มื้อนี้บ่ได้เป็นแอดมินเด้อค่ะ
มองกล้องครับมองกล้องมองกล้องมองกล้อง
แต่ว่าอยากให้ร้องเพลง
เอาถ่าย
อ่ะ
หนึ่งสอง
ตอนนี้ไหม
เอานี่ไง
สาม โอเคครับ
สู้ น้องโมค่ะ ถ่ายอันนี้ถ่ายจากชุดแล้วนี่
คนเตียอยู่กลางครับอันนี้
ยังไม่ถ่าย
อ๋ออันนี้ถ่าย
สองคนเลย
ไม่ถ่ายชุดนักร้อง
ชุดแล้ว
สองคนนี้แยกกัน
ถ่ายแต่
ถ่ายได้
ใกล้ๆนั่นหนึ่ง หนึ่งสองสาม ค้างก่อนนะหนึ่งสองสาม
ไปแล้ว จะถ่ายหรือยัง
โอเค
เดี๋ยวชุดนี้ค่ะ
อ๋อถ่ายชุดนักร้องแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะสวยมากเลย